สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ คำแก้วอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะค่ะก็คือ คำแก้วพาลูกไปสอบที่จังหวัดอุบลแล้วก็ทางกลับจะผ่านศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะค่ะคำแก้วบ่ได้มาไหว้แม่ฮันนี่นี่หลายเดือนแห้งแล้วเนาะค่ะก็เลยงวดนี้ก็ใกล้สิปีใหม่พอดีเนาะค่ะมีโอกาสได้ สัญจรผ่านหน้าศาลแม่ฮันนี่ก็เลยสิขอโชคขอลาภ งวด สามสิบธันวาคมหกห้าไปฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะนี่อากาศหนาวค่ะลมก็แห้ง ลมแห้งเนาะค่ะ
เย้ค่ะ
ค่ะ
อะไรค่ะนี่ค่ะถ้าเราฟังเพลงค่ะจุดไฟอยู่ เอาไปทีแล้วค่ะพี่สาว
ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเขาจะมา
เดี๋ยวมารอลุ้น
แห้งแล้วค่ะ
อ่าตัวเลขที่คำเกี่ยวขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
จะต้องได้รางวัล
อากาศก็หนาวหนาวครับสำหรับมื้อนี้ครับ ลมพัดแห้ง
ลมแห้งเนาะค่ะ
เป็นยังไงไม่รู้เลยนะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หนาวที่สุดแล้วเนาะเริ่มหนาวเนาะ
ค่ะลมแห้งค่ะ
หนาวแห้งครับ
คำแก้ว
คำเกี่ยวกับ
ตอนนี้ก็เกือบทุ่มนึงเนาะหกโมงกว่าๆค่ะ
ครับ ครับ
มีโอกาสมาทางนี้พอดีเนาะค่ะเลยมาขอโชคขอลาภ ใจคำแก้วอยากมาอยู่อยู่ค่ะแต่ว่าบ้านคำแก้วก็มันก็อยู่คนละทิศคนละทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ขึ้นมาจากหนาวสองเลย
แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคเนาะ
ค่ะว่าเป็นอุปสรรคค่ะ
เพราะว่า
ที่จริงก็มีรถก็มาได้อยู่แต่ว่าบางทีก็
ครับ เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชม
ค่ะร้านก็ไปโรงเรียนแน่หยังแน่เนาะก็ไกลเนาะอันนี้งวดนี้งวด ตอนรับปีใหม่น้ำเนาะงวดสุดท้าย แม่ฮันนี่คะ มื้อนี้คำแก้วและท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ เดินทางมาขอโชคขอลาภจากแม่ในงวด สามสิบธันวาคมหกห้านี้ค่ะขอให้แม่ฮันนี่เมตตาให้ตัวเลขตรงๆปังๆในเลขท้ายสามโตสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขสองโตล่างก็ได้เนาะค่ะ ขอให้เลขธูปที่ออกมาเป็นเลขที่ถูกรางวัลเนาะค่ะเอาสามโตตรงๆเลยเนาะค่ะแม่ขอโชคขอลาภจากแม่ต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะสา ค่ะ คำแก้วที่จุดธูปขอ โชคจากแม่แล้วค่ะแล้วก็ ทุกเที่ยมากกับที่จุดธูปแล้วก็เสี่ยงปิงปองน้ำเนาะ
ครับ
ก็เอาเอาสองอย่างเนาะค่ะค่ะบางงวดที่คำแก้วเคยมาขอก็ได้ได้น้ำเหล็กธูปกับมีเนาะค่ะได้น้ำเหล็กปิงปองก็มีค่ะเดี๋ยว
ฉันบอกมาเลขทูบกับมาเลขปิงปองเนาะ
ค่ะบ่มาเลขธูปกับมาเลขปิงปอง
กายท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ
ลมแห้งกันท่านผู้ชมคำแก้วปากสั้น ค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันเนาะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปครับที่คำคำแก้วจุดขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
เดี๋ยวนั่งมาลุ้นเลขปิงปองน้ำกันเนาะค่ะว่าจะได้เลขตัวใดจับ สามครั้งเนาะ ค่ะ ผู้เที่ยก็ลุ้นทั้งเลขปิงปองแล้วก็เลขธูปเนาะค่ะ ตัวแรกเนาะค่ะ อันนี้เลขเจ็ดเนาะ เลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดค่ะ
ตัวที่หนึ่งเลขเจ็ดครับ
<laughs> อันเก่าค่ะตัวที่สองก็เป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดเจ็ด
ครับ
หรือว่าเจ็ดสองเนาะค่ะเจ็ดสองโตเนาะค่ะแล้วรุ่นตัวที่สามกัน เก้า เลขเก้าเนาะค่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดสองเก้า
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดสองเก้า งามแล้วค่ะ
เจ็ดเจ็ดเก้าหรือว่าเจ็ดสองเก้าเนาะ
เจ็ดสองเก้า ค่ะ
ครับเพราะว่าเลขได้เลขเจ็ดสองสองสองครั้งครับ
ปิงปองก็มีหลายอยู่เนาะค่ะ ได้กระจับได้เลขเจ็ดสองโตค่ะ
ครับก็ถือว่าแม่ให้แล้ว
เจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดสองเก้าค่ะ
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสองเก้า หรือว่าไฟจีบกลับเอาเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งก็แล้วแต่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่คำเกี่ยวที่ใส่ให้เจ็ดเจ็ดเก้ากับเจ็ดสองเก้าเนาะค่ะเดี๋ยวรุ่นเลขทูบค่ะว่าจะได้เป็นตัวใดเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เลขธูปตัวแรกที่คำแก้วขอจากศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ เลขธูปตัวแรกก็คือเลขแปด เลขแปดเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเลขตัวที่สองตัวที่สามกันค่ะ ว่าแม่สิให้ตัวใดเนาะค่ะงวดนี้ค่ะ ค่ะ มาเบิงเลขธูปตัวที่สองค่ะ ที่คำแก้วขอจากศาลแม่ฮันนี่ค่ะ เลขธูปตัวที่สองก็คือเลขสาม แปดสามค่ะ แปดสามสามแปดเนาะค่ะคำแก้วก็ซื้อมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะแปดสามตัวที่สามที่เป็นเลขอีหยังเดี๋ยวมาถาเบิ้งน้ำกันค่ะ ค่ะลมพัดก็ลมพัดแห้งเนาะค่ะมือนี้เนาะค่ะลมแห้ง เลขธูปตัวที่สามก็คือเลขห้า แปดสามห้าค่ะ แปดสามห้าหรือห้าสามแปดเนาะค่ะ เลขธูปจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะค่ะ สาธุสาธุค่ะแม่ ขอให้ออกตรงๆปังๆในเลขธูปที่จุดใดมือนี้เนาะค่ะแปดสามห้าห้าสามแปดค่ะ ค่ะเลขเลขปิงปองที่ได้ก็คือเจ็ดเจ็ดเก้าหรือว่าเจ็ดสองเก้าส่วนเลขธูปที่คำแก้วจุดขอโชคขอลาภจากศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะค่ะ ก็คือแปดสามห้าห้าสามแปด ค่ะแปดสามห้าหรือว่าห้าสามแปดเนาะค่ะก็เป็นตัวเลขที่งดงามเนาะค่ะก็มาขอโชคขอลาภจากแม่หลังจากที่คำแก้วก็บ่ได้มาขอโชคขอลาภหลายเดือนเนาะค่ะหลายงวดแห้ง มื้อนี้มีโอกาสดีค่ะ แล้วก็คิดว่า
แม่น่าสิให้
อยากที่โชคดีค่ะ อยากจะได้เงินแสนรับปีใหม่เนาะค่ะก็เคยมาขอโชคขอลาภจากแม่ก็ประสบความสำเร็จหลาย ๆ อย่างค่ะ ขอบ่ได้ว่าแต่ขอเลขขอ พรขอให้ได้นั่นนี่ดังสมปรารถนาก็ได้อยู่ค่ะค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาเนาะค่ะศรัทธาความเชื่อก็จะนำไปสู่ สิ่งที่ดี ๆ ตามมาเนาะค่ะ แปดสามห้า เจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดสองเก้าเนาะค่ะสามสิบธันวาคมหกห้าเลขจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่คำเกี่ยวขอโชคขอลาภเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินต้อนรับปีใหม่ทุกๆท่านนะคะนำเลขที่คำเกี่ยวขอจากแม่ไปเสี่ยงก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะค่ะ ค่ะแต่จบแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ